สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ วันนี้นะคะนักเรียนวันศุกร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ เวลา เก้าจุดสามศูนย์ ถึง สิบจุดสามศูนย์ น นะคะ เราจะพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะครูก็จะสอนต่อในหน่วยที่สิบนะคะนักเรียน ในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลค่ะ โดยคุณครูผู้สอนนะคะ คุณครูเจริญศรีชาตรีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเราจะเรียนกันในหัวข้อที่สามนะคะ ในเรื่องของโจทย์ปัญหาแผนภูมิรูปวงกลมค่ะ ตัวอย่างของโจทย์ปัญหานะคะ ในเรื่องของแผนภูมิรูปวงกลม ยกตัวอย่างเช่นโจทย์ปัญหาในข้อนี้นะคะนักเรียน แผนภูมิรูปวงกลมรูปนี้นะคะนักเรียน แสดงค่าใช้จ่ายประจำเดือนมกราคมค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของโรงงานแห่งหนึ่งนะคะนักเรียน โจทย์ถามว่านะคะ ถ้าเดือนมกราคม โรงงานนี้มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น สี่ล้านห้าแสนบาท ค่าใช้จ่ายด้านการบริหารมากกว่าค่าใช้จ่ายด้านค่าสาธารณูปโภคกี่เปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินกี่บาทนะคะนักเรียน โดยเราจะนะคะทำการนะคะหาคำตอบนะคะ โดยศึกษาจากแผนภูมิรูปวงกลมที่โจทย์ให้มานี้นะคะนักเรียน ซึ่งเราจะพบว่านะคะ ค่าใช้จ่ายด้านการบริหาร คือสีอะไรคะนักเรียน ค่าใช้จ่ายด้านการบริหารคือสีม่วงนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือสีเขียวตรงนี้ แต่โจทย์ไม่ได้บอกมาให้นะคะ ว่าเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์นะคะนักเรียน วิธีการคิดนะคะนักเรียนสำหรับข้อนี้นะคะ จากที่โจทย์ถามว่าค่าใช้จ่ายด้านการบริหารมากกว่าค่าใช้จ่ายด้านการสาธารณูปโภคกี่เปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินกี่บาทนะคะนักเรียน ซึ่งเรารู้แล้วว่าการค่าใช้จ่ายด้านการบริหารเนี่ยนะคะ ก็คือสีม่วงนะคะ ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคโจทย์นะคะ ในแผนภูมิรูปวงกลมไม่ได้บอกมาว่าเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็จะมีวิธีการคิดดังต่อไปนี้นะคะนักเรียน นั่นก็คือขั้นที่หนึ่ง เราจะหาเปอร์เซ็นต์ของค่าสาธารณูปโภค ซึ่งโจทย์ไม่ได้บอกมาว่าเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ แต่เรารู้ว่าแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ จะแสดงนะคะจำนวนทั้งหมดนะคะเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือแผนภูมิรูปวงกลมหนึ่งวงจะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะคะเราจะหาเปอร์เซ็นต์ของค่าสาธารณูปโภคนะคะนักเรียนเราก็จะนำเปอร์เซ็นต์ของทุกรายการมารวมกันแล้วลบออกจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อย นะคะลบ นำเปอร์เซ็นต์ของทุกรายการก็คือ ห้าบวกสิบห้าบวกสามสิบห้าบวกยี่สิบห้าแล้วก็บวกแปด ก็คือนำเปอร์เซ็นต์ของทุกรายการนะคะตรงนี้นะคะมาบวกกันนะคะแล้วลบกับหนึ่งร้อยเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ที่เหลือนั่นก็คือเปอร์เซ็นต์ของค่าสาธารณูปโภคนั่นก็คือจะเท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะนักเรียน ขั้นที่สองค่ะเราจะหาเปอร์เซ็นต์ของค่าใช้จ่ายด้านการบริหารมากกว่าค่าสาธารณูปโภค ที่โจทย์ถามคำถามแรกนะคะว่ามากกว่ากี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเราได้แล้วว่าค่าใช้จ่ายด้านการบริหารคือเท่าไหร่คะนักเรียน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคเท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ โจทย์ถามว่าค่าใช้จ่ายด้านการบริหารมากกว่าสาธารณูสาธารณูปโภคกี่เปอร์เซ็นต์ เราก็นำเปอร์เซ็นต์ของค่าใช้จ่ายด้านบริหารลบด้วยค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้คำตอบที่โจทย์ต้องการก็ก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ และคำถามต่อมาโจทย์ถามว่าคิดเป็นเงินกี่บาท ขั้นที่สามค่ะเราจะหาจำนวนเงินนะคะที่เป็นค่าใช้จ่าย ในเรื่องของการบริหารมากกว่าค่าสาธารณูปโภคเราทราบว่าเท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจะทำ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่าให้เป็นจำนวนเงินนะคะนั่นก็คือนำ สามเปอร์เซ็นต์ คูณกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดซึ่งโจทย์บอกมาแล้วว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดคือ สี่ล้านห้าแสนบาทดังนั้น สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบ นะคะ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามส่วนร้อยค่ะนักเรียน อ่า สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามส่วนร้อยเมื่อเรานำ สามส่วนร้อยคูณด้วยนะคะ สี่ล้านห้าแสน ศูนย์ตัดศูนย์ได้นะคะทั้งหมดสองตัวค่ะ จากนั้นนะคะนักเรียนเราก็จะนำนะคะ สี่สิบห้าคูณสาม สี่สิบห้าคูณสามนะคะนักเรียนได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วเติมศูนย์ไปเท่ากับสามตัวก็จะได้เท่ากับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ดังนั้นเราก็ตอบได้ว่าค่าใช้จ่ายด้านการบริหารมากกว่าค่าสาธารณูปโภค สามเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองค่ะนักเรียน มาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหานะคะ เกี่ยวกับแผนภูมิรูปวงกลมข้อต่อไปนะคะนักเรียน โจทย์มีแผนภูมิรูปวงกลมรูปนี้มาให้นะคะนักเรียน ซึ่งเป็นแผนภูมิรูปวงกลมแสดงจำนวนผู้สูงอายุค่ะ ที่มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพนะคะ ในพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของจังหวัดหนึ่งนะคะนักเรียน โจทย์ระบุมาว่าผู้สูงอายุจะได้รับเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนตามช่วงของอายุดังต่อไปนี้ นั่นก็คืออายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี ได้เดือนละ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี ได้เดือนละ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี ได้เดือนละ แปดร้อย บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้เดือนละ หนึ่งพัน บาท โจทย์ถามว่าถ้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จังหวัดนี้มีผู้สูงอายุทั้งหมด สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย คน รัฐบาลจะต้องจ่ายค่าเบี้ยยังชีพให้ผู้ที่มีอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีเท่าใด จากแผนภูมิรูปวงกลมเราจะเห็นได้ว่าผู้สูงอายุนะคะ ตั้งแต่ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี มีเท่า มีจำนวนเยอะที่สุดนั่นก็คือเท่ากับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะนักเรียนวิธีการคิดสำหรับข้อนี้นะคะนักเรียน ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะนักเรียน เราจะหาจำนวนผู้สูงอายุค่ะ ที่มีอายุตามที่โจทย์ถามก็คือ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนะคะนักเรียน เท่ากับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เราจะทำ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นจำนวนคนค่ะ นั่นก็คือนำ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ คูณกับจำนวนผู้สูงอายุทั้งหมดซึ่งโจทย์บอกมาผู้สูงอายุทั้งหมดนะคะ มีเท่ากับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย คนนะคะนักเรียน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เก้าสิบสาม ส่วนร้อยค่ะนักเรียน คูณจำนวนผู้สูงอายุทั้งหมดคือ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย คนค่ะ ศูนย์ตัดศูนย์นะคะ ได้สองตัว ก็จะได้ เก้าสิบสาม คูณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ก็จะได้ผู้สูงอายุที่มี อ่า ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่นะคะ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีเนี่ย จำนวนทั้งสิ้น สี่หมื่นหกพันสามสิบห้า คนนะคะ ซึ่งในขั้นที่สองค่ะ เราจะหาว่ารัฐบาลจะต้องจ่ายเบี้ยยังชีพให้ผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีในหนึ่งเดือนเนี่ยนะคะ เท่ากับเท่าไหร่ เราก็เอาจำนวนผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ ที่เราหามานะคะ ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีเราหามาได้แล้วนะคะ เท่ากับ สี่หมื่นหกพันสามสิบห้า คน คูณกับเบี้ยยังชีพค่ะ ที่ผู้สูงอายุหนึ่งคนได้รับก็คือได้รับ คนละหกร้อยบาทถูกไหมคะ เราก็จำจำนวนผู้สูงอายุที่เราหาได้คือ สี่หมื่นหกพันสามสิบห้า คน คูณกับเบี้ยยังชีพก็คือหกร้อยบาท ก็จะได้เท่ากับนะคะ ยี่สิบเจ็ดล้านหกแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะนักเรียน ขั้นตอนที่สามค่ะ โจทย์ถามว่านะคะ หาจำนวนเงินที่ต้องจ่ายให้ผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีในเวลา หนึ่ง ปี เราก็นำ สิบสอง มาคูณกับเบี้ยยังชีพที่จ่ายนะคะ ในขั้นตอนที่สอง ก็คือใน หนึ่ง เดือนนะคะ หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือน ถ้า หนึ่ง เดือนนะคะ ยี่สิบเจ็ดล้านหกแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาท ดังนั้นเราก็นำสองนะคะ อ่า นำสิบสองนะคะ สิบสอง เดือนนะคะ เข้าไปคูณกับจำนวนเงินที่ต้องจ่ายใน หนึ่ง เดือนนะคะ นักเรียน ก็จะได้เท่ากับนะคะ สามร้อยสามสิบเอ็ดล้านสี่แสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ นักเรียน เราก็จะได้คำตอบค่ะว่าพศสองพันนะคะ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทั้งปีเลยนะคะ รัฐบาลจะต้องจ่ายค่าเบี้ยยังชีพให้ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี เป็นเงินทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบเอ็ดล้านสี่แสนห้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ นักเรียน ตัวอย่างต่อไปนะคะ ในเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ แผนภูมิรูปวงกลมค่ะ เมื่อโจทย์มีแผนภูมิรูปวงกลมรูปนี้ให้มานะคะ นักเรียน ซึ่งเป็นแผนภูมิรูปวงกลมที่แสดงจำนวนนักท่องเที่ยวนะคะ ชาวเอเชียตะวันออก ที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ นักเรียน โจทย์บอกว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวชาวเอเชียตะวันออก เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวนทั้งสิ้น สองล้านสี่แสนสี่หมื่น คน และค่าใช้จ่ายเฉลี่ยสำหรับซื้อสินค้า คนละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ประเทศไทยจะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวชาวเอเชียตะวันออก ที่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวจากประเทศในกลุ่มอาเซียนเท่าใด อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ อ่า นักท่องเที่ยวนะคะ อ่า ที่ อ่า เป็นชาวเอเชียตะวันออกนะคะ อ่า เราก็จะหาว่ามีรายได้จากนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวเอเชียตะวันออกเนี่ยนะคะ เท่ากับนะคะ เท่าไหร่นะคะ นักเรียนสำหรับข้อนี้นะคะ สำหรับข้อนี้นะคะนักเรียนเราก็จะมีวิธีการคิดดังนี้นะคะนักเรียนเราก็จะต้องหาร้อยละของจำนวนนักท่องเที่ยว ที่เป็นชาวเอเชียตะวันออกนะคะที่ไม่ใช่กลุ่มอาเซียนนะคะนักเรียนซึ่งเราทราบว่านักท่องเที่ยวกลุ่มอาเซียนเท่ากับ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และที่เหลือเป็นชาวเอเชียตะวันออกถูกไหมคะนักเรียนดังนั้นเราก็หาจำนวนนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวเอเชียตะวันออกเราก็นำนะคะหนึ่งร้อยลบด้วยร้อยละของจำนวนนักท่องเที่ยวกลุ่มอาเซียนนั่นคือนักท่องเที่ยวกลุ่มอาเซียนคือ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราก็จะได้นักท่องเที่ยวชาวเอเชียตะวันออกเท่ากับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากนั้นนะคะนักเรียนเราก็หาจำนวนนักท่องเที่ยวค่ะที่เป็นชาวเอเชียตะวันออกที่ไม่ใช่กลุ่มอาเซียนซึ่งเราหามาได้คือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เราก็จะทำเป็นจำนวนคนนะคะ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้เป็นคนนะคะ เราก็เอา ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะนักเรียนไปคูณกับจำนวนนักท่องเที่ยวชาวเอเชียตะวันออกทั้งหมด ซึ่งโจทย์ก็กำหนดให้มาแล้วก็คือ สองล้านสี่แสนสี่หมื่น คนนั่นเองนะคะ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าสิบสี่ ส่วนหนึ่งร้อยนะคะ คูณกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวเอเชียตะวันออกก็คือ สองล้านสี่แสนสี่หมื่น คน นะคะ ศูนย์ตัดสองตัวนะคะนักเรียน ก็จะเหลือ ห้าสิบสี่ นะคะ อ่า คูณด้วย สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะคะนักเรียน ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย คน อันนี้ก็คือจำนวนนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวเอเชียตะวันออกนะคะ จากนั้นเราจะหาว่าเราจะได้รายได้จากนักท่องเที่ยวนะคะ ชาวเอเชียตะวันออกนี้เท่ากับเท่าไหร่เมื่อเขาซื้อสินค้าคนละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ดังนั้นในขั้นตอนที่สามค่ะ เราก็จะนะคะ นำนะคะ จำนวนนะคะของนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวเอเชียตะวันออกก็คือ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่น นะคะ เจ็ดพันหกร้อย หกร้อย คนนะคะนักเรียนไปคูณด้วยนะคะค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าคนละนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบ นะคะ อ่า อ่า ก็จะได้เท่ากับนะคะนักเรียน อ่า เท่านี้นะคะนักเรียน สองหมื่นสี่ร้อยยี่สิบสองล้านแปดแสนบาทนะคะนักเรียน ดังนั้นประเทศไทยในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็จะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวที่ไม่ใช่กลุ่มอาเซียนนะคะ เท่ากับ สองหมื่น นะคะ สี่ร้อยยี่สิบสองล้านแปดแสนบาทเลยนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียน ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ลงไปในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่สองนะคะ เล่มนี้เลยนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือมานะคะ แล้วเปิดไปนะคะ ที่หน้า หนึ่งร้อยแปด กับ หนึ่งร้อยเก้า ซึ่งหน้า หนึ่งร้อยแปด กับ หนึ่งร้อยเก้า เนี่ย เป็นโจทย์ปัญหาแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ นักเรียน โดยโจทย์จะมีแผนภูมิรูปวงกลมมาให้นะคะ แล้วมีคำถามให้นักเรียนนะคะ ได้แสดงวิธีทำแก้ปัญหานะคะ จากโจทย์ปัญหาที่ได้รับนะคะ นักเรียน ให้นักเรียนทำหน้า หนึ่งร้อยแปด กับ หนึ่งร้อยเก้า หน้าละหนึ่งข้อ รวมทั้งหมดสองข้อนะคะ นักเรียน เมื่อนักเรียนทำเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ ส่งเข้าไปในโน้ตวิชาคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียนของวันที่นะคะ สิบแปด นะคะ กุมภาพันธ์นะคะ นักเรียน พร้อมทั้งแนบรูปถ่ายขณะที่นักเรียนเรียนวิชาคณิตศาสตร์ให้ด้วยนะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงคณิตศาสตร์ในวันถัดไปค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ